หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนาจิตตาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาเยี่ยมญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยนะครับนี่ ช่วงอันตรายที่สุดก็คือข้ามถนนนี่นะครับนี่ เด้อ รอก่อนนะครับนี่ ในเขตตำบลหนองแก้วนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นำเอากล้วยน้ำดื่มและก็ นะครับไข่นะครับมาฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้สูงวัย นะครับคณะ ซี จี นะครับ ตำบลหนองแก้วนี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ มาให้กำลังใจผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ในเขตตำบลหนองแก้วนะครับสี่สิบหมู่ สี่สิบจุดด้วยกันนะครับ พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ
ว่าหลวงพ่อบ้านไหน
นางสวัยจันทเสนจันทสน
ว่า
จันทสมนะครับนี่จะมาเปลี่ยนนามสกุลให้คุณยายแล้วนะครับนี่
เอาไปเห็นกันบ่เดี๋ยวนี้
หลวงพ่อท่านอากาศดอกนี่
จำเพิ่นได้อยู่บ่หลวงพ่อ
จำได้ยังไงบ่มาหาทีเดียว
หือ เอา
เอาผูกแขนให้ยายเลย
ลูกหลานบ้านโคกเลาะนี่นะครับนี่จำกันไม่ได้แล้วนะครับ
นี่คณะที่สีตำบลหนองแก้วเฮา
นี่สายผูกแขน
น้ำเอ่อกับคณะสงฆ์
อาจารย์กอบ
ศูนย์ที่ว่าพิบาลมาเยี่ยมผู้เฒ่าเออ
เห็นบ่ อาจารย์กอบ
มาเยี่ยมผู้เฒ่าเอาไข่ เอาไข่มาฝากกับบักกล้วยกับน้ำ
อาจารย์กอบยังวะ
บ่รู้จัก บ่รู้จักข่อยดอกข่อย
หลวงพี่กอบวัดเก้าบ่อนั่น เคยไปวัดไปว่าที่ที่จับบ่ได้เลย
ข่อยว่ามันคนมันโคกแต่ว่าข่อยเป็นหลานมันโคกซื่อๆ
นะ หลวงพี่กอบแต่ก่อนนั่น
ซุ่มบ่ยายผ้า
นึกยังไงก็นึกไม่ออกนะครับเนี่ย
บ่ยายผ้าเวชพันธ์ไม่ไอ้แม่ป้าไอ้แม่ป้าแม่ป้า แม่ป้ายังไง แม่
นั่นเรื่องของเรื่องอะไร
บ้านโคกเลาะกับบ้านพลแพงเนี่ยอยู่ใกล้กันก็จริงนะครับแต่จำกันไม่ได้นะครับเนี่ย
เพื่อนแม่
นี่นะครับคณะ ซี จี นะครับที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ นำของต่างๆมามอบให้ผู้ป่วยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเป็นกำลังใจนะครับ พ่อกำนันนะครับผู้ดูแลบัญชีนะครับ
ครับ
เหลือหลายปานใดบันโคกเลาะเฮา
เหลืออยู่สิบกว่าคนเลย
สิบกว่าพุ่นติ
มันอีกสองหมู่คนนะครับ
อีกสองหมู่
งานหมู่แปดนี่หมู่แปดกับหมู่สามหมู่สามจะบ่
หมู่ใดแน่นอนนี่เนาะ
หมู่สามนี่บ่หลายครับ
นี่นะครับรายชื่ออยู่นี้นะครับนี่ ที่ขีดปากกาไว้แล้วแสดงว่า เยี่ยมมาแล้วนะครับ คุณพ่อประคองเวชพันธ์นะครับกำนันนะครับ
หมู่สามนี่จะมีสิบเอ็ด
คุ้มไปทางใดบ้านนี้
เอาไปในบ้านเลย
เข้าไปในบ้านเลยเตรียม
จังได๋จังสิพากันลงแมงแมงไปหมดเลย
อ่า
วัดโน่นมันก็บ่สิไป เฮ็ดเพิ่นนอนซั่น
อ่า
ก็สิเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
อ่า
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะจะเอาใจเฮ็ดเอา
เออแม่น
เอาใจเฮ็ดเอา
เออ
ไป
ก่อนสว่าเจ้าเป็นหยังหั่นมันก็หน่อยมื้อนี้ก็เพิ่น ลงนี่นอนลงหัวมาเรื่อยๆนะ
อ่า
ลูกปู่วันพระที่ผ่านมา
บ้านนี้นอนหลับก็ลงก็ไปอยู่บนเขาพุ่น
อืม
ฝันเหรอ
ฝันไปเฮ็ดไปไปไปเมื่อ้คืนน่ะนะ
โอ ไอ้ท่านแหละใจมันบุญ
อืม
ใจมันอยู่น้ำวัดเด้อ นอนกันนอนภาวนาเอาเด้อ
นั่นแล้วมันมากอะไร
พุทโธพุทโธไปโลดเด้อ
อันนี้สักวัน
อืมสวัสดีที่พี่โสแล้วกันไหมหมอ
อ่า
บ่ได้เฮ็ดปานนั่น มันเป็นอีหยัง
อืม
แบบนั้นเนาะ
กับภาวนาเอาเด้อพุทโธ
อันนี้ก็บ่
พุทโธเอาเด้อ อืมจะได้ไปหมองอื่นได้บ้างเด้อ
เอาเอาอยู่ดีไม่
จ้าจ้า
อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจ
แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุสาธุ
จำกันได้อยู่บ่ ไม่ใช่ฝ่ายนี่จำได้อยู่บ่ ไม่ใช่ฝ่ายไม่ใช่เรื่อง
คิดบ่ออกเลยเตียม คิดบ่ออกเลย
ขึ้นบ่ออกเลย